สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกนะครับ บอมในช่องหัวเดียด Fishing นะครับ วันนี้พามาตีปลาช่อนเหมือนเดิมครับ มาหมาย คลองหมายนานะครับ ขอบคุณ น้าๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ ไปครับ ไปดู หมายแล้วก็ไปดูผม ตกกันครับ ว่าผมจะได้ตัวหรือเปล่าครับวันนี้ ครับก็หมายแรกก็ กินแห้วไปครับ ครับ
เห็นกัดอยู่
กินแห้วกัน กับหมายแรกครับไปติดตามชมมันหมายที่สองครับ เป็นคันนาเมื่อวานเลยครับ มาซ้ำกัน หลังเลิกงานครับ นี่ก็จะย้ายไป แถวหัวโค้งนู่นครับ ไปครับไปชมมันครับ มาครับก็มาพบกันหมายที่สองนะครับ
Okay.
นั่งนี่เลยครับ ต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วครับ กลับมาใช้เหยื่อตัวหมานแล้วนะครับ อืม มีปลาขยับเลย ติดครับ โอ้โหมดก็อะไรวะหลังมดมันอยู่นี่ อืม วัดเลย ลากลากมาค่อยลากมานาเบสได้แล้วครับ นาเบสได้แล้วครับ โอ้ยวันนี้นะนาเบสมีดวงครับโอ้โห โชว์หน่อยครับขึ้นไปโชว์ข้างบนจะล่วง gripper มาไหม นี่ gripper อยู่นี่
เอาเรื่องครับเอาเรื่องวันนี้
มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ นาเบสครับจากเมื่อวาน
เมื่อวานกินแห้วครับ
ไม่ได้สักตัวครับเมื่อวานแห้ววันนี้มา ทำได้อย่างฝันแล้วครับ <laughs> อานาเบสบอกจังหวะกัดหนะครับมันเป็นยังไงครับ
เพราะว่ากัดก็ตีขึ้นบกก่อนครับแล้วก็ ค่อยๆลากลงมาครับปลาก็จะออกมากัด
โอเคครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันนะครับ ครับกลับมาลุ้นกับผมต่อนะครับ นาเบสได้ไปแล้วหนึ่งแต้ม ตอนนี้แหละครับผมจะได้หรือเปล่าเมื่อวานขิงไว้เยอะครับเมื่อวานผมได้สองแต้ม ขิงนาเบสว่า เอ๊ะจะทำยังไงดีเนี่ยโอ้ยผมได้สองแต้มนาเบสยังไม่ได้เลยวันนี้นาเบสเอาไปแล้วครับหนึ่งแต้มผมยังไม่ได้เลยครับ ตามชมครับ โอ้หมดก็เยอะว่ะเฮ้ย มันกัดว่ะมันกัดทีเดียวว่ะ ไปครับย้ายใหม่ครับไม่ไหวแล้วครับ มดเยอะเลยเกิน พี่เบส นายเบสเขายืนอยู่นู่นครับไม่โดนมด ผมยืนอยู่นี่มดเต็มเลยครับนี่ ไม่รู้ไปโดนรังมดหรือเปล่า อ่าผมย้ายที่แล้วนะครับ ลองลองย้ายมาเล่นมุมนี้ดูครับ ว่ามุมนี้ มุมนี้ดีกว่า มีเสียงกัดลูกปลาด้วย มุมนี้มีเสียงกัดลูกปลาอยู่ครับ มีขึ้นกัดลูกปลาอยู่ครับ ย้ายมุมนี้ดีกว่าครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ช่อง Hoday Fishing นะครับ วันนี้ก็ มืดแล้วครับเย็นแล้วครับนาเบสได้ไปแต้มหนึ่งวันนี้ผมไม่ได้ครับ แห้วครับ ขอบคุณนะนะพี่น้องๆที่เข้ามารับชมช่อง Hoday Fishing นะครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับเจอกัน อี พี หน้าครับดูบรรยากาศยามเย็นครับสวยครับ ไปดูบรรยากาศกันครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนเย็นครับโอเคคันนาโห สูดอากาศหายใจสดชื่นครับ อยู่ในป่าในเขากลางนา หนีโควิดครับหนีจากเมือง ดูนี่ครับ นี่แล้ววิถีชาวบ้านครับทำนาครับ เดี๋ยวเกี่ยวนาเสร็จก็จะมีปลาช่อนให้ตีให้ทอดแหอะไรกันครับ ครับสวัสดีครับชมบรรยากาศแล้วก็ลากันไปเท่านี้นะครับ นี่นาฝั่งนี้เกี่ยวไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนครับ